คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พ่อสวัสดีครับ
เออสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พ่อเฮ็ดหยังเสียหญ้า
เออ
เสียหญ้าไอ้บักพริกบ่
เออใช่ไง
เสียหญ้าบักพริก
ฝันดีนะครับก็เลยสิมาขอ
พ่ออายุ
ว่างวดบ่หันมาวันก่อนมาเด้บักกัน
โชค
ฮะ
72 62แม่
ว่างไงก็พ่อ
อืม
ฝันว่ารถบักแก๊สออกแล่นออกไปเลขมัน
อืม
ตาเขาบ่ดี62กับ72อะไรเนี่ยบักแก๊ส
งวด
โอ
เออ
ก้อนดิพ่อ้
ยข่อยป่าบ่ออกเลยว่ะ
เตี้ย
งวดก้อนน่ะ
เออข่อยว่าโอ้ย
ฝัน
ข่อยไปเบิ่งตาเขาบ่ดีเขาไปเห็นหุ่งไหมข่อยซื้อ62บักกะตาหนึ่ง
เออ เออโอ้โหซื้อ62กระตายหนึ่ง
เออ
โอ้ ตายตายตาย
ฝันว่าจังไหนก็พ่อ
วันนี้บ้านฝัน วันนี้ฝันว่าจะได้เก้าตัวเดียวว่ะ
อืม
ได้เก้าตัวเดียว
อุ้ยก็ได้หน่อยเลยพ่อ
จักฝันเห็นผู้เฒ่านี่
ใครเห็นผู้เฒ่า
ฝันเห็นผู้เฒ่า
ฟันเห็นผู้เฒ่าที่98ท่านแหล้ว
อันนี้บอกให้เพิ่นฟังแล้ว
อืม
คันจะซื้อศูนย์ให้ซื้อหัน
ฮะ
05เด้อ 905เด้อ
โอ้
905
905
อันนี้ศูนย์มี05แค่นั้นละ
ถ้ามีศูนย์ถ้ามีศูนย์ก็คือ05
มี05ค่อย
พ่อฝัน
ผู้ใดเขาก็บ่ซื้อน้ำหลวงมันแน่ไปได้เขาก็บ่ซื้อเขาบอกว่าซื้อ
พ่อ เตี้ย
ข่อยซื้อตามความฝันเจ้าของอย่างเดียว
หนูเอาพ่อบอกความฝันให้นะครับ
มันเห็นแต่ผู้เฒ่าเท่านั้นแล้ว
ฝันให้แต่เห็นผู้เฒ่า
เออ
อัน905นี่พ่อเฮ็ดจังไดค่อยว่ามันเป็น 905ฝันเห็นผู้
ฝันเห็นผู้เฒ่าว่ะ
อืม
เฒ่าพ่อตีไปตีจังไดครับ
เออ อันผู้เฒ่ากับน้ำเก่าเลยอัน05นี่คิดว่ามันบ่มาศูนย์มันคล้ายๆกับว่ามันขึ้นมัก05นะเลยบอกไปนี่ไปสิดอกหามันศพ
อืม
แต่ว่าเก่านี่ข่อยว่ามันมาแท้แล้วเก่านี่ที่เก่าหยัง
มาแท้เลย
นี่ที่เก่าหยังวะ
จักที่เก่าหยัง
อืม ถ้าเป็นเก้าก็ยังพอ
ใครมา อีกสองมือเขามาถามเขาเนี่ยว่าไม่ได้ฝันอีกฝัน
อืม <laughs>
เพราะว่าข่อยไหวว่านเสมอได้ข่อย
เตี้ย
ไหวเสมอตัว
เตี้ย
เพราะว่าฮอตสิเบิดว่าก็มีมาเรื่อยอย่างสินะเขาว่าตามความจริงเพราะว่า
ครับ
ลูกเขาถ้าสิขอเขาก็หลายคนเนาะ
ครับ
เอาได้เขาหันบ่มีแต่ว่านี่สิริปันเขาบ่มี
อืม
มันมีพระบาทข่อยซ้อสอก็เลิกลาพระจากใจบ่ดอกก็เลิกข่อยเฮ็ดสละพระใจข่อย
ครับ
เขาบอกซั่น
พ่ออายุเท่าไหร่นี่
80แล้ว
80พอดีบ่
ปลูกผักปลูกกล้วยเฮ็ดสวนอยู่สิเด้พ่อ
80 พอดี
เอาปลูกกล้วยไว้นี่ขายแต่กล้วยกันแต่ขายนอมันก็ได้ 3,000 กว่า 4,000
<laughs> นี่แหละ
เฮ็ดแปลงสิก็ได้แล้ว
อืม
ขายนอมันขายเขี้ยมันอีกเขี้ยละร้อยร้อยพอนั่ง
เนาะพ่อเนาะ
อืม
นับว่า60เขี้ยเอาไปกี่สิบเบิดเหลืออยู่นี่
อืม
อายุเท่าไหร่ก็ว่าหั่นแล้วว่า
80
80เต็มพอดีบ่
ปีเมีย
ปี
มูลเดียวก็ตายไปแล้ว
อืม
เดียวกันตายไปหมดแล้ว
ตายไปแล้วเหลือข่อยก็บอกสุกหน่อยเด้อ สุกหน่อย มูลเดียวก็บอกเกียมเนี่ยคนหนึ่งกว่าทหารพร้อมกัน
อืม
จังไดตัวเลขแล้วว่า ฝันเห็นผู้เฒ่านี่น้ำเก้า
เออเขาตีผู้เฒ่าน้ำเก้า
วันนี้พ่อมักนี่คือมักหากับศูนย์บัดนี้
เออคันทีเล่นศูนย์ก็เล่น05ข่อยบอกกัน
เลย โอ้
เก้าจะเอาหยังใส่เห็นว่ามันนั่งคิดอยู่มันว่าฝันพระฝันว่าข้ากับข้ามันว่าใครนี่นะ
เลยเอา
อืมเก้าก็เก้า98ผู้เฒ่าเนาะ
ว่ามันมีดอกแปดมันมี
เต้
แต่บ่มีติ
งวดนี้บ่พ่อ
มันใช้บอกเนี่ยเขาก็บ่ซื้อตัวมันสีแดงไปแล้วเขาก็บ่ซื้อน้ำเขา
อ๋อ
มาหาเขาไป
อืม
ตัวไฟตัวมันคันเฮาเฮ็ดอีหยังไว้แนว
อืม
ครับ
เฮาสั่งบุญสั่งทานสั่งกรรมสั่งเวรอีหยังไว้แน่
ครับ
ครับ
ตัวคนก็บาปเพื่อนนี่สิบอกให้
อืม แม่นแล้วพ่อ
ที่จริงก็ว่ามันข่อยแล้วจอมนี่เดี๋ยวข่อยเลิกมาได้10 กว่า 20 กว่าปีแล้วเลิกของมูนี่
อืม ครับ
มิจะทำดีอย่างเดียวเอาชนะมันได้แล้วข่อยบอกเท่านั้น
อืม
เชื่อที่เขาบ่เฮ็ดข่อยบอก
เอา
ตำรวจสิมาจับอย่ามาจับได้สิจับได้แต่เล่นไฮโลอย่างเดียวนอกมันจับบ่ได้
อืม
เพราะว่าเขาบ่เฮ็ด ข่อยบอกท่านมันน่ะแม่นเอาไปกิน
เอาตามเลขเจ้าของเลยเนาะมักเลขเจ้าของเลขคนอื่นบ่ซื้อนำเลย
ข่อยจับเลยของข่อยบ่เอาไปซื้อคนอื่นออกมันลูกพันแน่มันข่อยยังบ่ซื้อเดี๋ยวข่อยบอกเลย
เนาะเอาเลขเจ้าของ
งวดบางหัน
เอาแต่เลขเจ้าของอย่างเดียว
งวดบางหันซื้อ62กระตาหนึ่ง
โอ้ยซื้อของสองแล้วไปซื้อแล้วมีเข่งซื้อเข่งมันจ่ายเต็มมันจ่ายเต็มพอ
เออ
อันไปเบิ่งอยู่หันขี่รถไปเบิ่งรถมันรถมันจอดใช่ไหม
เออ
72กับ
โอ
62อะไรตาบ่เห็นหงเลย
้
อืม
ว่าจะเป็น62มันนำ62 ฝันว่าบัก
ในความฝันนั่นบ่
ฝันว่าบักแกขับรถแล่นออกไปแค่นี้
โอ้
อืม
เนี่ยเลขตัวออกน้ำเลขรถกับฝันเกี่ยวผู้หญิงคนหนึ่งเกี่ยวอยู่คนเดียวนี่ถือเป๊ะเป๊ะเลย
เออ อืม
มันเกี่ยวผู้หญิงนี่ออกเป๊ะเลยไปถามมันอยู่ออก ทุกงวดเลย
ไปเบิ่งทะเบียนรถ72
72กับ62ว่ะ
กับ
อืม
โอ้ยตาไปหนูมันทั้งนานเนี่ย
62ตาบ่เห็นหง
มันคือทั้งนานของสองทั้งท้ายสิเนี่ยโอ้ยข่อยเมียม่อยเลยว่ะโอ้ยหามเอ้ยเสียดาย
เสียดายเนาะซื้อ
เมียม้อยเลย
ซื้อเบิดหน่อย
ซื้อคักซื้อแน่เนาะ
ขึ้นว่าถือกระหายไม่ได้ใช่ดุนๆเนี่ยฉันขึ้นว่า
อืมทุ่มมายังคักเลยแต่62หันน่ะ
โอ้ยขึ้นว่าเราหลังนึงข่อยขายซื้อเบิดเมียข่อยมาบอก
<laughs> อันนี้ก็
เราหลังนึงขายหมื่นแน่บอกแล้วเมาซื้อเบิดเลยเมียข่อยบอก
ขายเราซื้อเลขเลยบางหันน่ะ
ขายเราซื้อเลย
เมียข่อยมาบอกเนาะเท่าเอ้ยเจ้าตาย
ปื๊ด 62 อ่ะ
ไปเจ้ามาบอกเรียกว่าเบอร์เขาในเด้อเนาะ
หาบกระตาหนึ่งเดี๋ยวแล้วว่าเงินไปซื้อ
โอ
บ้านนี้
้
ขอยบอกไปให้ยังดอกข่อยซื้อให้เบิดเลยข่อยว่าเห็นความดีเจ้า
เออ
บ้านนี้เราก็ฝันมาบอกข่อยว่าฝันได้หามาบอก511 ข่อยซื้อ511จากนี้ไปหอดพยัก
อืม เออ
เลขออก
เออ
นั่น
15โอ้ยข่อยเลยเมียม้อยแล้วครับมันโคเขาว่าข่อยซื้อเลขเดียว
บ่กลับติ บ่กลับ
บอกกลับข่อยซื้อแต่3ตัวก็11มันเอา15เลย
<laughs> อื
บ้านโคเขาว่าข่อยซื้อเลขเขาขอกินเหล้ากินเบียร์เสน
ม เออ
ย มือนึงหมดเลยเหล้าหลังนั้น
ขายเหล้าซื้อเลย
ซื้อได้แล้วเราซื้อมาแล้วก็นั่นเหลืองขายทำเหลือซื้อหมดเลยไม่จงไว้จักบาทเลย
บ่ต้องไปซื้อเลขเพิ่นเลย
เพราะว่าสัญญากับเมียเราดิ
ว่ามา
บัดนี้จะมาบอกข่อยไปบอกเลยลูกเมียบัดนี้
อืม อืม
บอก404อีนั่นถือ50,000ข่อยถือ100ข่อยซื้อลอตเตอรี่
อืม อืม
ข่อยซื้อ3ใบลอตเตอรี่404นี่
ครับ
3ตัวมันผิด3ตัวมันถือแค่นี้
อืม
โอ้ย
โอ้เสียดายเนาะ
เสียดายเสียดายมาใครไม่ค้นหาดีๆก็จะถือว่า
ครับ
มาบอกลูก
เอางวดนี้เอางวดนี้ค้นหาให้นะพ่อ
งวดนี้ร้อง
แล้วได้เก้าแล้วเอาเก้าหยังพ่อ
มันท่านไหนไหมมันเอาจะ
อืม อืม
ก็จับ509นี่แล้วจับใส่กัน
ผู้เฒ่าฝันเห็นผู้เฒ่านี่ไหม
ผู้เฒ่า
ว่าจะไปกลับมันดอกซื้อ 05ตัวเดียวหรือครับ
อืม
ซื้อ 05
เก้าเก้าที่เอายังใส่ก็หาใส่เลย
โอ้โหเอาเข้าใจ
อืม
เจ็ดหาเอาใส่เลยซื้อขาซื้อ05ตัวเดียวเลย
แล้วบัดนี้
กะดีผมกะดีเอา590มาเฉลี่ย
สามตัว
เขาสั่งเขาก็นี่สิไป09ก็มานั่งคิดอยู่กันนี่
อืม
เจ้าขันข่อยบ่ฝันเขาบ่ซื้อเขาบอกซั่น
ครับ
แล้วจะดีกันเขาบ่ฝันเขาบ่ซื้อ
อืม
นอนที่หาเขาก็ถือเขานอนอยู่นี่เนาะ
อืม
นี่ ถือได้20,000เขาหัก3,000บ่ไปเอาไง
เออ
ใครผู้จะนึงเอาถิ่มเด้ข่อยบอกให้
อืม
บ่ได้ตรวจเบิ่งมันเถอะ
ให้ผู้ได้กวดเขาเขาบ่กวดให้ลูก
อืม
เขาบ่กวดเขาเอาไปเน็บไว้
เนี่ยโอ้
ได้3 เดือนว่ะ
โอ้
<laughs> คอยไปได้เอาเงิน
บ้านนี้นี่ข่าวมันออกวิทยุว่ะ
อืม
เอ๊ะคนอำเภอพุทธสงฆ์ถึงเรื่องวันที่5ทำไมมาเอาตังค์เอ้า
อืม
เรื่องวางฉันเนาะเขาไปเปิดวิทยุพ่อดิ
อืม
บ้านนี้ก็ได้ นี่มันกดลอตเตอรี่ให้แน่เนี่ย ไม่กดเพราะงั้นเยอะถึงเรื่องนั้นที่หาด้วยโว้ยแต่3 เดือนแล้วสิเนาะ
อืม
เขาเอาเขาหัก3,000ให้ไปเลยไปเลย
อืม
บ้านนี้ข่อยก็เอา7,000มันแจกหมดแจกลูกเอาไปเอาไปเอาไปเลยสิเนาะ
เออ
ข่อยเอา7,000เขาหัก3,000เหลือมือนึงแจกคนละ2,000มันเบิดได้แหละ
ให้ลูกหมดเลย งูนั่น เอางวดนี้สรุปเนี่ย
ครับ
ในวันที่นี้เนี่ยขันมาซับกันเนี่ยข่อยสั้นอยู่ที่ตัวนี้ อยู่ใต้แต่พัน
อืม
ที่ถุง ข่อย มันซับกัน
งวดมันหันบ่
บ่แต่ไรงวดเราอยู่เสียมันซับกันข่อยสั้นไม่ขันมันกูถือนี่กู
อืม เออ อืม เกลียกมันสลับกันนะถือเบิดตัว
ขึ้นว่าสิบ่ให้คนหูเนี่ย
เด้
ขึ้นว่าสิมาทำบุญอย่างเดียว
อืม
เดี๋ยวมาทำบุญถ้ามันถึงรางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นว่า ที่ไม่คนหูให้แต่ลูกหูผู้เดียวก็สิทำบุญอย่างเดียวผู้เฒ่าบ้านนี่ไม่ใช่คนบ้านบ่ไม่ใช่คน
อืม
บ้านคอยไม่ใช่คนโสบจังล้านนึง
โอ้โอ้
แจก
แจกเลย
ขึ้นว่าในแจกอย่างเดียว
โอ้สาธุสาธุสาธุน้ำพอเด้อ
สาธุเด้อให้พ่อถือเด้อเนาะ
ซัวเขาก็เฮ็ดมาแพ้อันนี้เขาเฮ็ดมาแพ้เดี๋ยวเขาสิล่าง
ครับ ครับ
มุนทินพอตออยู่เขาไปเพิ่นนี่ไปอีกเนี่ยให้น้อง
ครับ เอางวดนี้พ่อ มีเก้า มีห้า
มีศูนย์
มีศูนย์ เอาพ่อให้แนวทางแค่นี้เนาะ ฝันเห็นผู้เฒ่าก็จะมีเก้า
มันจะไปสุดเก้าผู้เฒ่าก็
อืม
ผู้เฒ่าก็ผู้เฒ่าได้ตายเลยได้ผู้เฒ่าน่ะ
หืม
มันจะไปสุดเก้าคุยกับว่า
ผู้เฒ่าตายแล้ว
ฝันเห็นผู้เฒ่านะผู้เฒ่าคนที่ฝันเห็นเนี่ยตายแล้ว
เมื่อนั้นเขา ตายแล้วนี่ไปสุดเก้าเมื่อนั้นเขาฝันพ่อใจนะใจเนี่ยใจก็ฝันได้สี่ตัวเดียวแดงจะคือเอาอย่างไรเอาศูนย์ใส่ไปไงออก40
อ๋อนั่นจังซั่นบ่
อืม
เนาะ
มันใจเนาะเอาศูนย์ใส่ไปไง ออก40เลยเลย
เอาทางกับงวดนี้ก็90
90
เอาศูนย์ใส่เก้าใส่เนาะ
05
05
950เนาะ
เอา
แม่นบ่ไงคือจังซี่แม่นบ่ครับ
เอาเลย
อืม
มีโชค
ครับ หามีโศก
มีศูนย์มีห้ามีเก้าเอาจับลองจับให้ FC บ้างว่าถ้าเขาจับมันจะเป็นตัวใดเนี่ย
ก็950เท่านั้นแล้ว
ถ้าจับ
คันมันเอาตัวเดียวเนี่ยเขาว่าเขาบ่พลาดแล้ว
อืม
เก้านี่มาแท้ว่าติ
มาแต่เก่าเนี่ย
อืม เอางวดนี้บ่ได้ต้องขายหรอกเราเพราะว่าเราขายหมดแล้ว
มันขายเลยเด้
ขายฟาร์มหมูแล้วบ่ที่นี่
เขาสิขายเด้อมันมีคนซื้อเขาขายแพงหมด
เท่าไหร่ล่ะพ่อ
มันห้อง4 ล้าน 5 ล้านหมดแล้วเขาว่ามันมีคนซื้อดอกมันมีสิ่งปลูกสร้างกันอันกูบ่เฮ็ดไปนั้นกูว่ามันยาก
เอานะครับเดี๋ยวมาสรุป นะครับเลขความฝันของพ่อจิตเนาะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับพ่อฝันว่าเห็นผู้เฒ่า นะครับผมฝันเห็นผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วนะพ่อ ไม่เป็นไรเขาก็จับได้พ่อบอกว่า905นะครับเขาก็มาจับแยกให้มี90 05 95นะครับเอาถ้ามักถ้าชอบกันนำไปลงทุนได้นะครับ พ่อมักที่สุดตัวไหนพ่อ
โอ้ผมมัก สุดหา
มัก 05
มัก 05
สิซื้อให้ได้อยู่เพราะว่าคอยซื้อได้อยู่
พอละมัก05เด้อพี่น้อง พอละมัก05
มีศูนย์มีศูนย์หา
ถ้ามี05บ่พ่อ นะครับพอถ้าพอเรามักก็คือ05นะพ่อเนาะ
เออไม่ผู้ใดอุ้มอย่างนี้
นะครับผม นะครับ05เด้อนะครับพี่น้องเอานะครับเลขความฝันของพ่อจิตฝันเห็นผู้เฒ่าตายไปแล้วนะครับ
เออ
พอเรามักว่าตีเป็น905นะครับมันแยกให้มี90 05 95นะครับ โอเคโอเค เอา ให้ไปพ่อว่าสาธุถึงที่แม่เถอะเนี่ย สิบพรรษาหาบรือติพ่อ
เออ
สิบพรรษาหาบรือแล้วพ่อว่านะครับ เอาสาธุนะพ่อ